เงิน สองหมื่น ยื่นกี่วันถึงจะได้ สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับสำหรับหลายๆท่านนะครับที่มีประกันโควิด สิบเก้า นะครับที่เจอจ่ายจบ สองหมื่น บาทนะครับ หลายๆท่านนะนะครับสอบถามหมอชาติมาบอกว่าไม่มั่นใจว่าจะได้เงินนะครับหมอชาติก็งงเหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจพี่น้องนะครับ เมื่อเราทำประกันแล้วนะครับ ย่อมผูกพันนะครับมีผลตามกฎหมายนะครับ ทางบริษัทก็จะต้องจ่ายเงินตามเงื่อนไขนะครับ ดังนั้นนะครับเจอจ่ายจบประกันภัยโควิด สิบเก้า ของพี่น้องอสสอสมนะครับที่ท่านได้ทำเมื่อปีที่แล้ว จ่ายแน่นอนนะครับ วันนี้หมอชาติจะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์แชร์ประสบการณ์นะครับในอำเภอที่มีอสมติดโควิด สิบเก้า แล้วได้เงินกันนะครับ สองหมื่น บาทนานไหมกี่เดือนนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดเชื้อนะครับยื่นเอกสารรายแรกของอำเภอนะครับได้รับเงินนะครับหลังจากยื่นเอกสารประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับต่อมาก็เร็วขึ้นนะครับต่อมาก็เร็วขึ้นนะครับประมาณเดือนครึ่งนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะครับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะครับประมาณเดือนครึ่งนะครับสำหรับอสมของหมอชาตินะครับเมื่อออกจากเข้ารักษาระบบ เอช ไอ แล้วก็ไปยื่นเอกสารนะครับที่บริษัทนะครับเมืองไทยประกันภัยสาขาใกล้บ้านเรานี่แหละครับโดยที่ยื่นแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่าประมาณ สามสิบ วันนะครับจะติดต่อกลับแล้วก็นะครับอาจจะได้รับเงินนะครับดังนั้นนะครับจึงแจ้งพี่น้องอสสอสมนะครับประกันชีวิตประกันภัยนะครับประกันโควิด สิบเก้า ที่พี่น้องได้ทำเจอจ่ายจบ สองหมื่น บาทนั้นนะครับจ่ายจริงแน่นอนนะครับแล้วก็ล่าสุดก็คือประมาณ สามสิบ วันนะครับก็คือ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับจึงแจ้งอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับไปที่สาขาใกล้บ้านเลยนะครับนะครับไม่ต้องโทรไม่ต้องอะไรเลยนะครับเมืองไทยประกันภัยอยู่ที่ตัวอำเภออยู่ที่ตัวจังหวัดนะครับท่านก็มายื่นเอกสารได้เลยนะครับท่านก็จะได้รับความสะดวกถ้าเกิดถ้าเกิดว่าท่านเดินทางไม่สะดวกท่านก็โทรนะครับไปยังตัวแทนที่อยู่สาขาใกล้บ้านท่านนะครับก็เอกสารเตรียมไม่ครบนะครับเอกสารเตรียมไม่ครบตามที่หมอชาติเคยทำคลิปบอกไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นใบรับรองแพทย์ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะครับผลตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แล้วก็สำเนา สมุดบัญชีธนาคาร รวมถึงสำเนาบัตรประกันโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับวันนี้หมอชาติมาเล่าให้พี่น้องฟังเพียงเท่านี้ก่อนนะครับหวังว่าพี่น้องนะครับไม่ต้องกังวลใจ นะครับแล้วก็จะ ได้รับเงินตามกรมธรรม์นะครับ ก็ฝากแชร์ต่อฝากบอกต่อกันด้วยนะครับ กดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสสมหมอชาติก็จะนำมาเล่าและก็มาบอกพี่น้องนะครับอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ